เล่น story กันจบแล้วเหรอคะ
ยังครับยังครับทำไมข่าวจังเลยครับเสียง
อยู่ป่า
มาขึ้นรถเดมมาขึ้นรถ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้มอยู่อุ้มอยู่
ชิวไหม
ชิวครับชิว
เคสใหม่เคสเก่า
เคสใหม่
ไฟก็จอดที่ไหน
ไม่เอาอุ้มอยู่เอาเออ
กูก็อุ้มอยู่มันอุ้ยมันจบก่อนเว้ย
โอ้แก๊งเราแม่งชิวจัดเลยแม่งยืนอยู่คาสิโนแม่งยังเยอะโอ้แม่งยังเยอะ
ให้ทำอะไรอ่ะ
บ้าเอ้ยมาขอที่ของซ่อมแป๊บขยันจัดเลย
รับคนเข้าแก๊งไหม
มาขึ้นรถพี่น้อง
เข้าแก๊ง
ไปจอดแช่นั่ง
ตรงนี้ดิพี่หมู
ติดต่อครับ
นี่มัน
อะไรวะ
ขึ้นรถพี่น้อง
อยู่เลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยกูตายเลย
ขอเ
ขอเช็คบัตรได้ไหม
ตายอ่ะ น็อตไปไหนอะน็อต
มาเนี่ยอุ้มอยู่เนี่ย
นี่มั้งหลังไม่อยู่ข้างหลังนะน้อง
นี่ฟิวผมมันกำลังมา เข้าใจปะเหมือนอาร์ตู้มันอยู่ในร่างผมตอนเนี้ย
เนี่ย
มารับผมมารับผม
โอซีอะ
อะไรไอ้อะไรอะไร
ไม่ feel เหมือนตอนเนี้ยผมกำลังนั่งดูอาตู้ขับ i7 แล้วผมขับตามอยู่อะตอนเนี้ย
ใครเป็นนักแข่งวีไฟครับ
ปิดช่องว่ะมึงดู
เออกูดูผิดช่องว่ะ
ตัดอ้อยแมงก็เฮียแล้วครับ
ใครแข่ง
ดูมาเลยครับสดๆร้อนๆร้านหรู
ร้านหรูไปทำเหี้ยอะไรมาแลนเขียวแลนเขียวซัมเมอร์มา
ไม่รู้จัก
ใครมันทำอ่ะ
เออแลนเขียวซัมเมอร์แลน
เข้าแบงค์ในแลนนะที่ไอโดคอลัม เก็บรถอะตรงนี้เก็บรถ
กันอะ
หาท่าเดียวกันเต้นเนี่ย
ฟาร์มอยู่พี่ฟาร์มอยู่พี่เดียว
แล้วขาสั่นไหมท่าไหน
หวานเจี๊ยบ
ไปต่อกระถินรออยู่
กูจะบินไปหา
ไปไปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยังไม่ได้ขึ้นเลยพี่หวังพี่หวัง
ยังไม่จบเลย
ไป
ไม่มีอะไรทำอ่ะไฟฉายเขาก็ไม่เล่น
กูขอมึงข้าวนะกูขอมึงข้าว
จอมยุทธไงหนูไม่คุ้นหูเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ดิม
กูขอบินนะกูขอบิน
ไอ้ก้าวมึงเต้นไทยอันนี้163 9
มีใครไปย้ำอะไรเขาเปล่าวะ เราได้บอ
ไม่มีนะมีเหรอ
มีปะ
หรือเปล่า one two
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันเลิก
เอาเฮ้ยอยู่ไหนอะ กลับมาที่เดิมดิอยู่ตรงคนเยอะๆเนี่ยเอาแล้วศพหายไปไหนวะ
อยู่กูตกอยู่
กลับมารับดิ
กูขอเพลงอันนี้ได้ปะหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวอ่ะ ได้ปะ
เฮ้ยเดากันใหญ่เลยเอ้า ต้องขับรถมาจอดข้างหลัง
ใครมันเป็นไม่รู้เนี่ยดีเจอะ
เฮ้ย เปิดอะไรเนี่ยไอ้ดำเขาเปิดเพลงอยู่ เฮ้ย
ดำพี่ดำ
เฮ้ยเสียงมันตีกันเฮ้ย
ไอ้ดำ
ใช่
ใครเขาทำท่าที่อะไรอ่ะ คือลั่นจัดอ่ะ
ล้มล้มล้ม
ดำท่าอะไรอ่ะ
<laughs>
กูเทไป
ไปเมาไป
ล้ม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 
เลขอะไรเลขอะไร
เลข112เลยเย็ด
ดูท่าดิก็ต้องตีน่ะ
เฮ้ยของกูเอ๋อแล้วนี่หว่า
พี่ดำ
ดีกว่า
เอ๋อตอนไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
ไล่อยู่ตรงแลนแดงวอตอ่ะ ไม่มีใช่ไหม
จอมยุทธไงหนูคุณหู
เปิดเพลงแกงนี้เดี๋ยว
อุ้ยโอ้ยเหี้ย ใครเช็คเอฟเอฟ
ฮัลโหล
ไอไว้สัตว์
เฮ้ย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 
แม่งบังอาจ
เฮ้ยเฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไร เฮ้ยเหลืออีกศพหนึ่งจบป่ะ
เปียกตาเปียกตา
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
อีกเคสเดียวอยู่ที่ใครวะ อีกเคสเดียวอยู่ที่ใครวะเทียว
มีคนอยากแดนด้วย
ในวอลนี่แหละ
ผมมีอยากแดนด้วยนะ
ยับเลยอ่ะ เฮ้ยวัว
โอ้โจ
วัวบีเอลดีจัดอ่ะ
มึงดูหมีไวจัด
เอลดีจัด
พี่สาวพี่สาว
เอลดีจัด
พี่สาวพี่สาวลองดูนี่นะ โอ้โห
เปียกตาอย่างเลื้อนอ่ะ
ท่าเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็จะท่าดีเด้อจะท่าดี
พี่ดูข้างหลังดิ
ไอ้ดำท่าอะไรอะดำ
ท่า112พี่กด112
พี่ชอบมากเลย เอ้าไม่เจอ
112ไอ้นั่นอ่ะแดนอ่ะแดนอ่ะ
เฮ้ยเกล
เฮ้ยเฮ้ยจอมยุทธ
เฮ้ยมึงดูไอ้หัวหมีเปลี่ยนท่า
พี่เกลพี่เกลดูพี่เกล
มึงดู
ไอ้เกลเหนียงออกเกล
ฝ่ายเกลเมมจัด มึงดูฝ่ายเกลเมมจัดเลย
ไม่กูอยากเต้นท่าหัวหมีเรื่องอะไรวะ มึงดูเซิร์ฟเวอร์กันเนี่ย ท่าอะไรวะเรื่องอะไรวะ
มึงถามมาเลย
120 120เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเกลเกลมาเพื่อน
พี่
เดี๋ยวจะ
พี่ คนนั้นอ่ะเขาแคสอ่ะเมื่อกี้ใครอุ้มอ่ะน่ะเขาแคสน่ะของกูบอกอ่ะ
ไปดูดิเทล
เร็วๆใคร
ไอเดี๋ยวมึง report ดิโง่
ตัดเออ
เร็วเอาดิเออ
หรือว่าเฮีย
โอ้
มาครับเฮียมาครับ
แดนด้วยแดน
หนึ่งสอง
ด้านไหนพี่
สาม
เมื่อ LK X กับไดบอนเฮด
ทีมถอดรองเท้าเลยทีม
เพิ่มเสียงกันหน่อยดิ กูถามจริงๆนะไอ้เหี้ยก้ามึงได้ไฟไหมวะมึงยืนเฉยๆมึงยังแคสเนี่ยมันสุดยอดคนนะ
เอ้ย
สวยเดียวก้มหน้าสวย
รอแหกคุกให้ได้ไหมครับ
ลั่นไป
โคตรเด่นนะ
ไม่ใช่ครับผมตมเข้ามาใหม่มันกลับเข้าคุกอะครับเนี่ย
วิธีมันนึงขับรถแรงไหมโย
ขออยากไปเต้นนะครับเฮียรอผมด้วยนะครับ
อุ้มอยู่เรามาเต้น
อยากเต้นครับ
เต้นน่ะเขาอุ้มศพกันอยู่ใครก็เต้นนะโหล
คนเต้นเต็มเลยแรง
ไม่มีใครเต้นเลยนะ
ไม่มีเขารอตำรวจ
คุกอยู่บอดี้ร่วมคุกอยู่
กรุ๊ปใหญ่บัมอยู่เนี่ย
ใช่น้องเลย
สวย
รับพี่หน่อยน้องชายอดัมไม่ได้เต้นอยู่ใช่ไหมอดัม
ไม่ผมกำลังขับไป
เอาดีๆ
ไม่เต้นบัมตำรวจบัมตำรวจ
ตำรวจ
คัดเพื่อนอยู่
ไม่หรอที่พูดเมื่อกี้กูเห็นเต้นหมดเลยนะ
จะมีได้ไงหรอ
เอาที่มาเร็วน้องชายน้องเรือพี่
ไอ้โย่หัวหมีมีทุกท่าเลยว่ะ
เฮ้ยเพลงนี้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 เจอเพลงแก๊งเราแล้วเจอเพลงแก๊งเราแล้ว อันนี้เพลงแก๊งเราเว้ยเพลงแก๊งเรา
โอ้ยเหี้ยละครมาเลยละครนะ
เรื่องสั้นเหรอ
เรื่องสั้นนะ
เรื่องสั้น
โอ้มีปูมีย่อแค่เดียวชอบจัดละครเรื่องนี้
เราอะไรอ่ะดอยแม่สลองอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
ทดสอบสังคมอ่ะ
เออดูเนี่ยเพลงแก๊งเราเว้ย
ไอ้เหี้ยเราได้สกอร์เท่าไหร่แล้วอ่ะ
22มันตัดเออป่ะเมื่อกี้น่ะ
รอนายกลงหัว
ถ้ามันนับในห้องยุติอ่ะมันทำให้ชัวร์
จริงที่อะไร
เดียวเองเลย
ไม่เราไม่เปิดแลนเขียวอะเลย
ไม่ศพมึงเนี่ย
เอาศพมัน
โพสอะไรใส่กูอีกแล้วเนี่ย
นี่แคสไม่ใช่เหรอ
ไปแล้ว
ก็คนนี้แหละนี่แคสอะรอนายกลง
มาตั้งข้างหน้าเนี่ยจะได้เต้น
มาเฟียเว้ยมาเฟีย
เพลงมันไม่มันเลยเลย
ไม่มันเลยพี่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยขอเพลงมันหน่อย
เฮียเดี๋ยวดิขอท่อนคุยยากก่อน
ดีนิ่งๆดิไอ้โนม
มึงจะขอจบไหมไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นนั่น
กูจะนอน
โอ้ตบมันขนาดนั้นมันคงพูดออกหรอก มาว่ะ
ยังไม่จบนะครับยังไม่จบเดี๋ยวอีกเคสนึงเนี่ยไอเดนอนอุ้มอยู่มะ
ขอจบไหมไอ้สัตว์
ถ้าโคตร Free Fire อ่ะ
ดำตบหน้าเลยอ่ะดำ
เขาอยากเต้นนะน่ะมึงเยี่ยวกันเลย
ใช้อุ้มอยู่ไอ้เฮีย
เต้นดิเต้นดิเต้นดิ
เต้นเต้
เต้นดิเต้นดิ
จะเต้นไม่เต้น
มันครบเอ๋ยยังอ่ะ
บอกให้เต้น
น่าจะยัง
มึงถอดกางเกงดิมึงถอดกางเกงแล้วเต้นให้กูดูดิ
ไอ้ใครมันยิงจ่อหัวดับเลย
ไอ้รถลบนะเว้ยรถลบนะเว้ยหนู
อยากให้ข้างหน้า
ไม่เป็นไรพาวอยู่ใกล้
อยากให้ข้างหน้าเราเป็นไอ้ดอมว่ะแล้วเราทำ
ไม่ทำหลอกกันด้วย
ฮัลโหลป๋า เขาบอกนีออนมีขายในเว็บแล้วเนี่ย15,000เนี่ย
ใช่เหรอ
15,000
รออะไรอ่ะซื้อได้เลยเนี่ยกดได้เลยเนี่ย
เปิดโดเนทเลยเปิดโดเนท
นายก
นีออนนะนีออนนะยังเด็ดอ่ะ
คนนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วมันบอกว่าไม่ได้เต้นฮัลโหล
เฮ้ยมีความสุขกันเว้ยอุ้มคนอุ้มมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเว้ยสิ่งอ่ะดูมีความสุขดูมีอะไร
ไม่นอนพี่ลิงบอกในวอลตะกอมาครบแล้วเนี่ยเขาตัดอื่นแล้ว
เอ้าตัดเอ๋อแล้วทำไมไม่บอกอ่ะไอ้บ้า
ครบยังครบยัง
เคสนึงเลยเคสนึง
เหลืออีกศพนึง
ฮัลโหลฮัลโหลพี่
ก็นี่ไงก็ตัดเอ๋อก็เป็นอันนี้แล้วไง
เนี่ยศพท้ายเนี่ยศพท้ายเนี่ย
ศพนี้ก็เหลือหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เอางี้พี่ไม่ต้อง cast ก็ได้พี่ตอมอไปเลยก็ได้ผมบอก cast
รุ่นเดียวกับไอ้อดัมเลยเนี่ย
พี่แกล้ง cast เลย
พี่แกล้ง cast เลยเดี๋ยวผมบอก cast ให้
วันนี้เล่น story โคตรเหนื่อยแล้ววะ
โอ้เสียงยังเหนื่อย
ไม่แต่เหมือนจะมีคนหายปะ
กูเพิ่งรู้จากที่นอนมานะ
มะ
เก็บตัวกัน เสียค่าเผาเปลือง เงินนี่ไม่ค่อยมีอยู่ช่วงนี้
ใช่ไหมของเราบ้านของใคร
ไปสภาดิปะ
ไอ้เหี้ยกูมีท่าสเตฟานด้วย
แค่อยากได้พี่ชายใหญ่คนหนึ่งครับมาแหกคุกให้หน่อยครับ
ไอ้ทีมเป็นไรทีม
อยากออกครับเหงาครับ
หมด
ฮัลโหลใครว่างไป
คนเดียวครับ
กับทีมหน่อยดิน้าพี่ว่างไหมนะดิน้าพี่
แอร์ดำแม่งหลอกกันเลยเนี่ยว่ะ
ไอ้ที่ใครมายืนหลังกูเนี่ยเฮ้ย
นี่สองศพเลยนี่หว่า
เนี่ย
นึกว่าศพอยู่กับเราเออไปแล้ว
นี่ศพนี่อยู่ที่นี่มานานแล้ว
ไอ้ไว้มึงจะกินสกินผ้า
ไอ้ดำมาแหกกูดิสัตว์
ไอ้ไว้อะ
ดูกูไง
อยากไปขับรถเล่นพี่อยากไปขับรถเล่น
ควง
<laughs>
ไอ้ตาเดียวเลยนี่ดีกว่าไว้เลือดซอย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 นกกุมลีเนี่ย
ไอ้เรียกมึงทำเฮียทำซ้อมเต้นเหรอเขาผ่านฟังไหนแล้วน้องเอ้ย
มันไม่มีท่าเต้นท่าไก่ใน TikTok หรอ
เทวท่าอยู่เลขอะไร
128 129อันนี้มันซอยซอยนกกุมลีนี่หว่า
พี่เดียวถ้าที่ไม่อยาก TikTok
ดูไว้นี่มันซอยยิกซอยยิกยิกยิก
เราต้องเปิดแล้วว่ะ
ไอเดียวไอเดียวไอเดียว
ต้องสกัดกันด้วยเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิรัตเต้นอะไรอ่ะ
เอาไปเต้นให้
พี่มาลีป่ะ
อะไรวะอะไรวะ
พี่มาลีจัดอะ
มึงเอาท่านี้ไปจีบสาวดิไอ้โน่
ท่าที่เท่าไหร่
มึงเดินไปกูอยาก
134พี่โน่
มึงเดินไปใช่ปะแล้วมึงตั้งลำโพงแล้วมึงเปิดเพลงแล้วมึงเต้นอ่ะ
อย่างไรก็ได้ยิ้มสาวแล้ว
ใครทำวะใครทำเพื่อนกูตั้งลำโพงให้
ไปดิไปดิ
ได้ยิ้มสาวแล้วบอกให้ได้ยิ้มสาวแล้ว
วันนี้วันนี้
อะไรนะ
ไปดิไปดิ
ทำแล้วทำแล้ว
วันนี้วันนี้วันนี้
134 134
เดี๋ยวกูไปนึงกูหาเพลงก่อน
ขอเพลงจัดจ้าน
ยังเนี่ยเขายังไม่ประกาศเลย
รอนะเตรียมไหมพร้อมไหม
เดี๋ยวพี่อย่าเลย
ครับพี่ครับยาเยอะนี่
ชนะมาได้ครูดาวไหมที่เนี่ย
มา
ชนะมาได้โปรเทควะ
ใครก็ได้ไปแหกให้ทีมหน่อยสงสารมันว่ะ
เดี๋ยวไปเอาฮะ
สงสารด้วย
ไม่สรุปเอาไหมเอ GTB 7,000เอามาขายแล้วก็เอาเงินมาซื้อของเล่น
ไม่มันคุ้มไหม
ก็เหมือนซื้อเงินอ่ะเหมือนคุ้มอยู่นะ ก็มัน50 ล้านป่ะ
ถ้ามันมีคนดิวราคา50 ล้านน่าซื้อ
ก็มันก็ เป็นไปได้ก็ พี่เหมือนแบบหาคนซื้อก่อนแล้วค่อยซื้อก็ได้ เออ
รับไปดิ
เดี๋ยวค่อยทำก่อน
เดี๋ยวกูโทรหาพี่ตี
ค่อยก่อนเนาะ
กำลังแหกให้ทีม
ใน TikTok ครับ X Theory พิมพ์ไปเลยคนดู X Theory
ไอ้โจโจ้มันเอาอีกแล้วหมดประเทศแล้วเนี่ย
ตรงนี้ไอ้โจโจ้เข้าทำได้เหรอไอ้โจโจ้
ใช่ดีเด็ด
ใช่ครับพี่เกล
มาดิ
โจโจ้รู้พี่กันตัง
เทลอยากลองครับอยากลอง น้องไม่อยากลอง stream ใน TikTok
พี่เขาตั้งมั่วเขาตั้งมั่ว
อายุ2ตอนไหนคุณ
เออเดี๋ยวจบนี่ไปขอบคุณไอ้ เคโอดีแล้วก็พี่โอยาเนี่ย
ใครให้มาแหกคุกอ่ะ พวกมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล
อยู่แถวสี่พี่อยู่แถวสี่
ครับ
ดิชาน้องสาว
ปะของใครอะนะ เรื่องของใครเฮียเนี้ย
ไม่ใช่แก๊งหนึ่งแก๊งหนึ่งกูดูห้องจุติ
ที่อยู่คนสุดท้าย
ไม่ใช่แก๊งเราปะ
ใช่ใช่
ถูกครับจอมยุทธลั่นยังอะครับจอมยุทธ ดำใส่สีแดงเหมือนตอนอยู่ฮิโรชิเลนี่ที่โดนมาเทนไล่ที่สุดอ่ะ เมื่อไหร่จบวะเพื่อน เคเนี่ย
เย็ดเย็ดเย็ดที่รัก
ไม่ใครรู้สกอร์เราจริงๆไหมเนี่ยว่าสกอร์เราเท่าไหร่ตอนเนี้ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องไปนับห้องจุติอ่ะ
รอดูกัน
ถ้าไม่รู้
ตอนนี้
เต้นแม่งยัน
คือเราไม่ต้องหาแล้วละ
ไป
ไม่ต้องหาตีละคือตอนนี้ตีลืม
ถ้ามันมากูพร้อม
รอเลือกเลย
ไม่ได้ไปอย่างกับ
ฮัลโหลไอ้นี้ขอลงให้แค่สูตรใช่ปะพูดอะไรยังไม่ได้ลงใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เอ้ยต้องไปเช็คคูดหน่อยนะ
ฮูดก่อนเสื้อยืดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รีบทำ
ใช่ใช่ ไม่พูดเอาไว้เล่นนั่นนี่ไงใส่เล่นสูบ ไอ้เจนซีอ่ะ
คือรถเร็วดิเฮียพวกเราสวยเฮีย
ฮะโดนอะไร
ทำไม
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
คือรถดีโดนไล่ไอ้หวังมันไม่รัดเข็มขัดมันตายเนี่ย
โอ้
รัดเข็มขัดเนี่ย
ไหน
ตึกปูน
ไอเทลไปด้วยเทล
ต้องการ GTBSP หน้าลานกลางหน้าลานกลาง
กำลังไปกำลังไปโอ้ยเพื่อนชวนกูไหมกูตายเอากูตายเอา
ไอ้บ้าเลยมาดิ
ขึ้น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 
ลงไหลตึก
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
GTBSP ต้องการ GTBSP
ไป มึงชูนิ้วกลางไหมอ่ะน้อง
ไหนละอยู่ตรงไหนละ
เก็บปืนควักไม่ขึ้น
ฮัลโหลเดี๋ยวขอซ่อมหนึ่งดอกนะ เฮ้ยร้านหรูร้านหรูร้านหรูด่วนเลย
กำลังไปกำลังไป
รถสี่กำลังไปรับประมูลประมูลประมูล
แท็กไม่ได้เจอแค่รถคันเดียวแม่งบ้า
เยอะมากเยอะมากมาช่วยหน่อย
มาดิมาดิเฮ้ยเอ๋อป่ะ
แดงเขียว
ใช่
รถดับนะ
รถดับรถดับ
ร้านเสื้อผ้า
ร้านเสื้อผ้าแลนเขียวมาดิ
มาด่วนมาด่วนมาด่วนเคสเก่ามาก
มาแล้ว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 
มารับหน่อยมารับหน่อยมารับหน่อย
เบิร์นกินยากันตันดีแดง
นี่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 ข้างหลัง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 รถประมูล
ไอ้เบิร์นขึ้นรถดิเบิร์น
บ้าเอ้ย
มันตายเหรอเอ้ยมันตาย
โอ้ยบ้า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นรถกูขึ้นรถกู
ถือโซ่ถือโซ่ประมูล
มีใครมีปืนยิง
ยิงดิยิงดิ
กินอาการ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 วิ่งกินอาการไปขึ้นไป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 
ไอ้เหี้ยเกิดชัวร์เลย
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยสวยก้าวเอ้ยเอ้ยสวยไม่เกินไม่เกินขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิขึ้นขึ้นเออไปไปเอา
ตกคารถเลย
กูขึ้นรถแล้วไอ้
หมอชุบปีหน่อยปีหน่อยกูโดนยิงโมนะ
ห้าหมอห้าหมอห้าหมอ
กูโดนล็อกเลยเพื่อน
โอ้ยบ้าเอ้ยไอ้หวังคนเดียวเลยเรื่องเนี้ย
พี่หมูขึ้นมาพี่หมู
เออเออเออมันเปิดวงเปิดไหมอ่ะ
อะไรวะเฮ้ยไปช่วยไหม
ไปดิไปดิศพมันอยู่ไหนวะศพมันอยู่ปะ
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่หมูอยู่บนรถแล้วนะ
รถแม่งไปด้วยดิ
มันนั่งพื้น
เฮ้ยพี่หมูอย่าเลยพี่หมูอย่าเลยจบแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
หนีเออเพื่อนมันไฟว่ะไปดูดิไปดูดิเข้าไปในวงนี้มันได้ปะ
ใช่พี่
ชื่อเอ็กเทลลี่ครับเอ็กเทลลี่อุ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่จูจูลั่นอยู่
ไอ้อีกหนึ่ง
โอ้ยเพื่อนทำไรอ่ะเพื่อนโอ้
ฮัลโหลใคร มาเมื่อกี้ลืมปิดไฟเดียวปะเนี่ย
ไม่ได้
ไม่รู้ว่าศพไปไหนแล้ววะ
สีบ้า
เขาเอาไปแล้วศพอ่ะ
มาดิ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 ทีเด็ดอะ
อะไรนะ
เอาดิเอาดิเฮ้ยไอ้ลูกกู
แต่พี่รู้จักหมาป่าเดียวดายปะ
ฮะหมาป่าเดียวดายเหรอเฮ้ยเอากูไอ้ลูก
หัวจัดใครยิงกูขอบคุณมากได้เวลาสลับเอาก่อตันไหนก่อตัน
อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่เพื่อนหน่อย
ผมจะล้างคอรอ
นี่แน่ ป๋าบุ๊ท
นี่เฮียบุ๊ทเฮียบุ๊ทเฮียบุ๊ท
เออเฮ้ยฮอเราเอาได้ปะวะ
ลุกเด้งลุกเด้งลุกเด้ง
เอวก็เด้งดิ
เฮ้ยทำไมกูร่วงอ่ะโอ้แตกโอ้แตกแตกปะวะ
มาดิมาดิแตกไม่แตกก็ไปตรงนี้แหละมาดิ
เราเลยจะแตกแล้ว
พี่ใครจะแตกอะไรอ่ะ มาดิ
นี่เนี่ย
มาดิมาดิโฟลดิยาวดิว่ะเฮ้ยเฮ้ย
ชุบแล้วเฮียชุบแล้ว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 เมื่อกี้เฮียโดนตำรวจตี
ตายตายตาย
มาดิมาดิเงี้ย
เจอจอมยุทธเจอนินจาว่ะ
จอมยุทธเจอนินจามาดิมาดิมาดิเอาคืออย่างเงี้ยโดนนะถ้าให้พูดตามหลักอะนะ
เตียวเตียวสวย
โอ้โห
ชิเชลไปป่ะ
คมมากครับ
นี่ sniper rifle หรอ
อืมอืมอืม
เอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยลากูจะตายเฮ้ย
มาดิสไลด์ปิดตัวชุบอิมเมชั่นเออ
เฮ้ยโดนยิง
เจ็บจัดเลย
ตกมันหายไปไหนไม่รู้
อุ้มมาตีตำรวจ
ยิงได้ยังไงอ่ะ ตีตำรวจ
แล้วจะอุ้มมาตีตำรวจ
ที่นี่ไม่ค่อยมีใครตีรถตำรวจด้วยมั้ย
มีที่ในเบลอ่ะ
ชี่อ่ะพี่ตีตำรวจผมโดนมาละ
ฮะอะไรนะ
เห็นไหมทรงไม่ดีหนีเลยนะ
เกินร้อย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 
เฮียปิดเฮียปิด
โอ้ยมุมนี้เพิ่งสอบมามุมเนี้ย
ชุบหน่อยเฮีย
เกินร้อยเกินร้อย
ไม่เกิดใครบอกเกินร้อยใครบอกเกินร้อย
เกินร้อยเกินร้อยผมบอกแล้วว่าเกิน
มีออกเกิดได้ก็ตายได้เหมือนกัน
พี่ตก
เฮ้ยน้องมึงหลบดิ
ไอ้ลุกมึงหลบดิไอ้ลุก
ไม่หลบละเฮ้ย
นี่กูปิดแต่ร้อยกูเพิ่งสอบมาเมื่อวาน
นี่แหละสวยตำรวจไม่ต้องชุบเพื่อนนี่แหละอีโก้เลยนะถูกสวย
เขาตื่นอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยเขาตื่นหลายคนแล้ว
เฮ้ยใครเอา
ปีน
มาต่อยวะไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ยดูยิงกันเลย
ไอ้เกียวปืนตบอยู่
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
ไอ้เกียวหลังเข้าเกียว
แทง
ไอ้บ้า
เรื่อย
เออตบไปตบไป
มาดิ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 ไอ้สัตว์ไว้มึงมาดิไอ้สัตว์มาดิเยอะไป
ตายสองเนี่ยตายสองเพื่อนเราทั้งนั้นเลยกูจุบละกูจุบละกูจุบละเฮ้ยจุบเพื่อนหน่อยดิ
นะ
ทุกครั้งที่นึกถึงตื่น
เฮ้ยจุบเพื่อนหน่อยเฮีย
ตื่นตื่นตื่น
เฮียเพื่อนเราตายอยู่เฮีย
อะไรอ่ะกูล้มได้ไงอ่ะ
กอดอีกแล้วกอดอีกแล้ว
โอ้อะไรอ่ะโอ้
คืออะไรอีกวะแม่งแต่ละอันไอ้บ้าเอ้ย
เจอแต่อันแปลก
พี่แม่งอะไรวะฮัลโหลมีใครมีฮาฮีเด้าปะวะเด้าดีเด้าดึงถึงอ่ะ
สวย
เด้ายิงร้อย
โอ้อะไรอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โหจุบรัวจุบรัวจัด
เข้าชุบเข้าชุบแม่งโฟลแม่งโฟลแม่งไม่ได้ชุบแค่คนเดียวแม่งชุบโฟลแม่งชุบโฟล
จุ๊บขึ้นยังไวอ่ะ
แม่งเอาอย่างเยอะแม่งเอาอย่างนานเฮ้ย
โอ้ยแม่งจะถึงแม่งกูล้มอีกอ่ะ
กูเป็นอะไรอ่ะเส้นกูยึดเหรอ
ไอ้เงี้ยพอ
เฮีย
นี่
จัดรับ
นู่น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 ทางนู้นทางนู้นเฮีย
โทษครับเฮีย
งี้เงี้ยว
เนี่ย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 น่ารัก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 
มาดิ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 
ไปลูกเฮีย
มาดิ
ตำรวจได้ไหมวะ
เปลี่ยนไม้อะไร
เหลือเด้าดิงจ๋อเด้าดิงจ๋อ
โอ้ยไฟกับตอรอแม่งแข็งกว่าไฟเฮียนั่นอีกไฟกับ
ตอรอแข่งไหวแกงได้ดิ
มันปล้นระเบิดได้ปะ
ไป
นี่นั่นทีนึง
นี่เหมือนบอลลูนเลยฮอลำเนี้ย
ไปเนี่ย
ขับได้พอ
น่าจะไม่ได้ไม่ได้นะเฮียน่าจะไม่ได้นะเฮีย
เออหยุดไม่ได้ไม่ได้
เหมือนจะขโมยฮอไม่ได้นะเฮีย
ไม่ได้นะ
อย่ากูไม่อยากบำเพ็ญยา
เราไม่มีความคิดที่เราจะขโมยนะ
กูได้กลิ่นไหมกว่าได้กลิ่นไหม
ไปเราออกเราออกเราเฮียเราออกไปเฮียเรา
รถตำรวจได้ไหม
มันอยู่ไหนเนี่ย
มันไปแล้วหมอมันชุบไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเหลือเคสหนึ่งป่ะ
ขึ้นรถออกเลยเราขึ้นรถออก
ไม่รู้อ่ะ
รถตำรวจรถหมอได้ปะที่นี่
มีใครอุ้มอยู่ปะเนี่ย
ไม่มีดิ
มีเรา
เล่นได้นะรถตำรวจ
เฮียหวังอะ
สภาป่ะ
แต่เอาไปอุ้มไม่ได้
ไม่
เฮียหวังทำอะไร
ตกรถได้ไงไม่รู้
แต่ไม่ตั้งใจอ่ะ
เราไปถามสภาได้นะ
ไม่เหมือนพี่โดนดึงอ่ะโดนดึงตัวมันตกรถเว้ยตกรถลงมาตายเลย
อย่ากันเอ้ยอย่ากันตันและอย่าวิ่ง
ลุกแล้วพี่ลุก
ดูรถชนตาย
ไม่ใช่มันเหมือนกันเลยเวลากินยา
แม่งตกรถตายเกมเปลี่ยนเลย
อันนี้เราไปไหนต่อ
พี่โดนดึงเว้ยไม่รู้ใครดึงพี่แอมเปล่าไม่รู้
เปล่าครับยิงตกรถอ่ะ
ไม่ได้ชนนะพี่รัดเข็มขัดด้วย
จบยังเมื่อไรจบว่า
โอ้
ไอ้เหี้ยเราล่อแม่งหมดสอนอเลยนี่หว่า
แม่งอุ้มไม่เออแต่ว่าเราต้องไอ้นี่ว่ะเราต้องรอตี 2กันแหละ
เอาน้อง
ถ้ามันไม่มา
น้อยครับเมื่อกี้เขาสบายเลยเนี่ย
เรามานั่งเนี่ยอยู่ในคาสิโนเนี่ยให้มันมาก็มาว่ะ
พี่ลุกมารับเลยดิ
บอกให้มันมาไฟใหญ่
แม่งเดี๋ยวดูกูจิ้มละ
ยืนรออยู่คาสิโนเนี่ย
เฮียสกอร์เท่าไหร่แล้วไอ้เฮีย
ไข่เก๋อเดียว
โอ้
เฮ้ยน้อยจอมยุทธวิ่งอยู่หน้าแลนด์เกี่ยวมารับดี
วิ่งเอาดิ
มันไม่มาไฟวะ
ภายในไอ้นี่มาเหาะเหินเดินอากาศมา
ขาดเดียวเอาหน่อย
หาจากไหนไม่เจอ
สภาละขาด
ไปยืนเต้นไหมอีกไฟนึงเดี๋ยวกูด่าแม่งเลย